Please sit down and pay attention in my class. If you would like to go home early, please focus on what I am teaching you. Well, I would like to. Hey, what are you doing? I would like to review the vocabularies with you. Please, they will English words together. It is very important. The first one, D-R-I-N-K-S.

Bachchez Bachchez bang B I O S H I S R I U E S Bachchez bang B I O S H I S B I O E N T H I Bachchez bang S T O D Y S H U D I Sadi

แฮชโอมีดับเบิลยูโออาร์เคออมเบอร์การบ้านแฮชโอมีดับเบิลยูโออาร์เคออมเบอร์การบ้านแฮชโอมีดับเบิลยูโออาร์เคออมเบอร์การบ้านดูเหนือเนื้อแฮปปี้แฮลิสเน่ วันที่แฮร์รี่สุขภาพดีวันนี้จะไม่สอนนะวพามดีน่าสอนไปเข้าโูนนะก็เรียนไปก่อนไม่เป็นไรจะหาเรื่องกลับบ้านใช่ไหม,มเ,เรียนไปก่อนเรียนอะไรก็ได้ที่มันฉลาดที่มันไม่เป็นขยะสังคมไม่มีที่อยู่ <c oughs> ชีวิตเหล่านี้ <c oughs> เข้าใจไหม อาไปอย่เอาเพิ่อต้องเปลี่ยนเพลง้วนะรอนอยู่แล้วพอลนลี่เฮลลี่เดย์เฮลลี่เฮลลี่ฮลี e วันสุขภาพดีของแฮลลี่วันสุขภาพดีของฮลลี่ฮลลี่เตอัพทวนเฮลลี่เจตอัพทุกวันแอสิคออกขแอสคออกขาเฮลลีตื่นนอนทุกวัน หกมงอดด้าสซั s แอ็กซ์ไซส์และออกกำลังกาย Then he is r e a k f a s t หลังจาัดร้านเฮล r ี่กินข้าวเช้ามียูจิ a ี่ g s ด f อ r แอ e ไรส์พอแบ็กฟาสเขากินไข่และข้าว เป็นอาหารเช้า because he knows they good for him เพราะว่าเขารู้พวกมันมีประโยชน์ต่อเขาว h s n he b ัชเชสเฮอ t a เหลังจากนั้นขาแปลงัของเข a าว go to school และไปโรงเรียนแอสโคที่โรงเรียนเฮนรี่ Always การดูสตัดดี้หาดแฮนลี่พยายามเรียนหนักตลอดเวลามาธีดัสเซน s กตูสเลสอาเ s ล o o l work แต่ว่า เขาก็ไม่เครียดจนเกินไปเกี่ยวกับงานที่โรงเรียนของเขาทีโนซาดเขารู้ว่าเอาเวสลีย์ i ินอิสแบ s good e n o น g h ว่าการที่พยายามให้ดีที่สุด ก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว Healthy healthy day Healthy get up every day a s i c k o f f e e and d o e s some exercise Then he is breakfast He usually had r eggs and rice for breakfast Because, because he, knows he knows they go for him, that he butches He it is it is. and goes and go. to work and to, to, school. Mm. to school, to school, at and school, and school. LA. LA. always tries to study but he Thais. doesn't get. Who says about his c o o l w o r k He knows that always try in g i s b a d He is good enough. Healthy, healthy stay, r e a l t h y get up. เกตกลลืมเติมอะไรแล้วก็ให้เด็กถูกอีกละ Ask ตามไป ในตัวอย่างมันมีไหมในกล่องสี่เหลี่ยมมันมีไหม, S. <S มเอสไ้อาอนนท์ไออานนท์ก็สับเพ้า,ต,าพต,ต้องมออา,า,นะาคร,ร,ราูข้อที่หนึ่งงานแก๊สต้องมีอะไรเอสปีโตอย่าสับเพ้านะไออานนท์ตอบผิดครูให้ผูกทรงพลังเจริญทุพภูแง่ของมันมีเอสอะไอเติมหรอเติมไปเห็นไหมแก๊สข้อที่หนึ่งงานแก๊สต้องมีอะไร เอเวลาสอบอย่าผิดนะปีโป้เวลาสอบรตรวจทานอย่างน้อยกี่รอบขารอบสองสองมาพอแล้วเดี๋ยวมันจะเบิดใบเอาใบ h ม y ่ดูแฮลตี้แฮลลีสเทแฮแฮลลิกเซอ t ดาแฮลอรดา p เบรเอ a a อสซีคออสซ a อ a อฟแอดาสซามิ i ไซ that he, he is back fat, back fat. he usually has eggs, and, eggs and, rice and rice for back fat, for back fat because, because he knows, knows they're good, they good for him then he marches he teeth and, and, and goes to school, school. At, school. at school and live always Taiju study Hard. But he doesn't get too stressed about his schoolwork. He knows that. Always try His best. It's good enough. Now you can leave and go home. Goodbye. See you later. Have a nice day.